เกมตัวนี้เลยนะคะ ก็ตรงนี้เลย ก็เป็นแมวนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวให้ดู ก็คือแบบมันกันแบบไอ้ขอเบาเสียงกันนะ ก็คือมันแบบได้สูตรหมดทุกอย่างเลยขั้นแรกแล้วก็พามันไปอาบน้ำก่อนเนาะ อันนี้เล่นมาตั้งนานแล้วก็เวลตั้งสามสิบเจ็ดแล้วเนาะ โอเคประมาณนี้เลย พออาบน้ำเสร็จแล้วก็แปรงฟัน แปรงฟัน แปรงฟัน อืม ต้องดูดสิ่งสกปรกก่อน เสร็จแล้วก็ให้มันกินอาหาร กินกินกินให้หมด จนเต็มร้อยแล้วก็ค่อยมาแปรงฟันอีกรอบ เรียบร้อยแล้ว โอเค อันนี้เขาก็มีให้แต่งหน้า ทำสวยให้แมว ก็ลบอายไลเนอร์ที่เคยแต่งไว้ก่อนนะ คือพวกนี้ก็ต้องให้ซื้อตังอะไรแบบนี้ด้วย ปัดแก้มสีชมพู อ่อนๆโอเค สวย ตาแบบซื้อมาแพงมาก รู้ไหมคะ ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ เออ ที่ทาตาเราใช้เป็นสีครีม ต่อมาเป็นที่ปัดตา ฮะ โอเค ก็ปัดปัดไปให้ สวย โอเค ใช้สีสลับแล้วก็ทาแดงประมาณนี้ โอเค หน้าตาสวยขึ้น มีให้เปลี่ยนชุด เอาชุดอะไรดีเอ่ย ดูเคยซื้อชุดอันนี้ เอาเป็นตัวนี้ โอเค นี่น่ารักฟุ้งฟิ้ง ยังเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้อยู่ก็เดี๋ยวต้องนอนแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์กันนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ บ๊ายบาย